อันนี้ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของลูกศิษย์นะความคืบหน้า หลังจากอาตมาบวชเป็นวันที่24นะย้ำนะวันที่24นะดูแต่ละคนส่วนอันนั้นเณรกำลังขัดยอดอยู่ ยอดองค์พระไปดูกัน อันนี้แผนกเชื่อมจั่ว อันนี้เชื่อมตัดจั่วนะนี่ ตั้งมาอะไรมาหมด นะแผนกเชื่อม ตัด อันนี้ก็เหล็ก มา ช่างใหญ่ ตัด เดี๋ยวขุดกันตั้งเสาแล้วดูแผ่นไปรอบๆดูเสา ความก้าวหน้าคืบหน้านะ เตรียมการนี้เราคนละไม้คนละมือเอามาเข้ามา เดี๋ยวเรา งานบุญงานบุญ อันนี้งานบุญทำบุญทั้งนั้นงานบุญ จะมาหมด อันนี้ดูเณร จะบวชเป็นพระวันศุกร์นี้ มาก่อนนี้อันนี้จะวันศุกร์จะเป็นพระแล้ว นะเณรเมฆ ใครจะมาร่วมบุญบวชเณรเมฆได้วันศุกร์นี้ จะกลายเป็นพระแล้วตอนนี้ให้ขัดเขียนก่อน นะบวชกี่พรรษา
หนึ่งพรรษาครับ
1 พรรษาจะมีบวชมากกว่านั้นไหม
ถ้าอยู่ได้ก็หลายพรรษาครับ
ถ้าอยู่ได้หลายพรรษาขั้นต้นคือ1 พรรษาก่อนเดี๋ยวอาตมาเป็นเจ้าภาพบวชเองเณรเมฆตอนนี้กำลังขัดยอดเศียรอยู่ขัดให้หมดนะ
ครับ
บุญหนักบุญใหญ่ที่ไม่มีใครมาไล่อันนี้ก็คือดุล
อดุลลอฮ์ครับ
เลาะจะบวชไหม
ดุลลอฮ์จะบวชไหม
อย่าเลยจะบวชเลยอยู่นี่แหละ อันนี้นายช่างใหญ่ ทีมงานโฟร์แมน นะ
ไม่ได้โฟร์แมนอย่าง
โฟร์แมน
ทำงานเต็ม
ทำงานเต็มๆทำด้วยนะดูแต่ละคนตอนนี้ก็ทำนะ ดูสภาพ
พรุ่งนี้เทปูนแล้วอาจารย์
พรุ่งนี้เทปูนแล้ว นะพรุ่งนี้เทปูนแล้วนะ ก็ไวมาก ต้องรีบเดี๋ยวจะไม่ได้สึกเดี๋ยวติดเข้าพรรษา
ไปช่วยค่าปูนได้เลยนะ
ใครจะมาช่วยค่าปูนได้นะคิวเท่าไหร่นะ
1,800
คิวละ 1,800 ค่าปูนนะคิวละแมทใช้กี่คิว
1,800 คิวเอ้ย1,800 บาทนะอาจารย์
คิวละ 1,800 บาทนะใช้กี่คิว
ประมาณ50
50 คิวคิวละ 1,800 บาทก็เริ่มกบแสนกันนะ ก็
เฉพาะตรงนี้นะ
เป็นแสนละเอาง่ายๆนะ คิวละ 1,800 บาท ทั้งหมด50 คิวเฉพาะตรงนี้ยังไม่รวมตรงนู้นนะก็ใครจะร่วมบุญได้ก็มาร่วมบุญนะนี่อันนี้ก็ท่านกุนซือนะนี่ท่านกุนซือดัมมี่นะกุนซือดัมมี่ตอนนี้ มาเชื่อมแล้วมาเชื่อมนะเปลี่ยนตำแหน่งนะ
มีงานให้ทำหมดมาเนี่ย
คือถ้าเกิดเป็นกุนซือเก่งเล่นเองนี่หมดตูดนะอันนี้เราว่าอันนี้ก็ต่อมีงานหมดใครจะมาช่วยได้นะดูอันนี้แมคโครนี่เอามาจากราชบุรี import มาเลย ที่อะไรนะที่นี่ชั่วโมงละ 6,000 อ๋อวันละ 6,000 วันละ 6,000 ไม่ไหว 10 วันก็ 60,000 import มาจากราชบุรีเลยไปขนมานะ เอามาใช้นะผมมาทันทรัพย์ นี่ก็ดูขึ้นเสานะ อันนี้โยมช้างยังไม่มีเมีย ยังโสดอยู่นะทำงานเต็มที่อยู่ ถ้ามีเมียไม่รู้จะขยันแบบนี้หรือเปล่านะ ตอนนี้ยังโสดอยู่ แล้วเสากี่ต้นเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 เสา 14 ต้นเดี๋ยวจั่วขึ้น รอบ คาดว่าวันพรุ่งนี้แม่พรุ่งนี้เทปูนแล้ว เดี๋ยวก็เอาจั่วขึ้น เคนมาวันไหนนะพี่บุญ
เคนเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ อาจจะเป็นวันเสาร์อาจารย์
เคนเสาร์นี้ก็ต้องดูที่ใช่ไหมไหนถูกใช่ไหม
ครับ
เคนที่นี่จะถูกกว่าราชบุรีหรือที่นี่แพงกว่า
ดูว่าเราจะประกอบทันไหม
อ๋อเราดูประกอบแล้วกันมันเสาร์ไม่เสาร์ก็อาทิตย์อ่ะ2 วันอ่ะดูเอาแล้วกันเคนก็
ได้ขึ้นโครง
ได้ขึ้นโครงแน่นอนมันโครงแล้วก็เดี๋ยวก็ยิงหลังคานะก็เป็นหลังคาแล้วก็สบายแล้วแล้วปูนก็เทปื๊ด นั่นแหละนะก็ดูความเรียบร้อยดูวิวดูวิวดูวิวของพระก่อนนะดูวิวตรงนี้ อนาคตที่นี่คือวัดแล้วนะวัดนะแพนเข้ามาแต่นี่มีเต็นท์กลางอยู่ แผนกขัดก็เป็นผู้ชายที่ขัดเศียรพระอยู่ อันนี้ก็นะแผนกขัดก็มีขัดแผนกเหล็กดูนู้นนะดูเชื่อมนู้นดูช่วยกันยกหน่อยเห็นไหม ดูมาดูนี่ลองนะ ยก เห็นไหม เขามาช่วยร่วมแรงร่วมใจกันใครจะมาไม่มีเงินมาลงแรงกันเห็นไหม ดูเขายกจั่วเนี่ยจั่วกี่จั่วละ นะถึงบอกว่า ในการสร้างเนี่ย อาตมาสร้างก่อนนะไม่ใช่ว่ารอเงินพระป่านะอาตมาไม่ได้รอเงินพระป่าอาตมาสร้างก่อนอาตมาไม่รู้หรอกนะว่าจะได้ยอดเท่าใดนะแต่อาตมาทำก่อน สมมติ เงินเหลืออาตมาเอาไปสร้างพญายมราชต่อไม่ได้เอาไว้กับตัวเองเลยคือสร้างปู่พญายมต่อนะที่บอกคนที่ร่วมบุญกันได้บุญไหลต่อนะอาตมาเป็นเพียงพระแก้บนวันนี้บวชแค่24 วันนะก็ ถึงบอกว่า ถึงใจทุกคนนะที่มาร่วมบุญกันกับอาตมาในการเปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ให้กลายเป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ คนที่ร่วมบุญมาก็ขอให้ร่ำให้รวยให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและในทุกๆด้านทั้งชีวิตคู่นะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะ ก็ ใครต้องการนะดูนะดูที่ช่วยเห็นไหมใครจะมาช่วยงานก็แบบนี้งานแรงนะดูการพลิกสินะเห็นไหมดูการพลิกจั่วเห็นไหมดูการพลิก ต้องใช้คนจริงๆ ใครจะมาช่วยนะดูเห็นไหม นี่แหละการร่วมแรงร่วมใจกัน ดูเห็นไหม ดูจั่วสูงขนาดไหนอะเพราะองค์พระใหญ่มากต้องใช้รถเครนในการยกนะ ในการยกแล้วเชื่อมนะดู ในการเชื่อมนะก็นะ อนุโมทนาบุญทุกท่านแล้วกันนะได้จบกันแล้วกันนะโอเคนะไป
ปิดนะ